สวยหล่อครบจบในคันเดียวค่ะคุณผู้ชมคันนี้เป็น โตโยต้า ยาริส ative เครื่อง หนึ่งจุดสอง Sport นะคะ ราคาเพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นเองค่ะลูกค้า ตัวนี้เป็น สี่ ประตูนะคะ โตโยต้า ยาริส ative ค่ะ warranty ศูนย์เนี่ยเหลือยาวๆเลยนะคะ เพราะปีรถเนี่ยปี ยี่สิบสอง เองค่ะ อ่ะ รถเกรด A ใครสนใจยาริสคันนี้นะคะ เป็นยาริส ative เครื่อง หนึ่งจุดสอง นะคะ ตามไปดูให้จบคลิปกันเลยนะคะ ตัวนี้ฟรีดาวน์ได้ค่ะ ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน กว่าเท่านั้นเอง หรือใครที่สนใจนะคะ อยากเข้ามาดูรถนะคะ เข้ามาดูได้ที่เต็นท์รถเพชรยนต์นะคะ เข้ามาได้เลยทุกวันเลยนะคะ มีรถให้คุณผู้ชมเนี่ยเลือกมากกว่า สี่ร้อย คันนะคะ เป็นรถคัดเกรด A ค่ะ เต็นท์เราคัดสรรแต่สิ่งดีๆให้ลูกค้านะคะ คุณภาพเกรด A ค่ะ ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนค่ะ หากได้รถของเราไปเนี่ย รับรองว่าดีทุกคันนะคะ เพราะว่ารถของเราเนี่ยตรวจสุขภาพรถนะคะ ให้ถึง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการเลยนะคะ ขึ้นใบเซอร์ค่ะ ออกใบเซอร์ให้การันตี ห้า ดาวเลยนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ จะมีรายละเอียดในสัญญาการตรวจเลยค่ะ ว่าด้วยอุปกรณ์ต่างๆเป็นอย่างไรช่วงล่างห้องเครื่องเป็นยังไงเรามีให้ลูกค้าได้สบายใจได้เลยค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเนี่ย สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับลูกค้าที่มีอาชีพราชการรัฐวิสาหกิจพนักงานบริษัทนะคะ ที่รับเงินเดือนผ่านบัญชีมีประกันสังคมค่ะสำหรับอาชีพอื่นๆเนี่ยก็สามารถออกรถได้เหมือนกันนะคะ อ่า เป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ออกยาริสกับเราไปก็ใช้ก็เยอะค่ะ อ่า เพราะว่า มั่นใจนะคะ ใส่ของได้เยอะค่ะ อันนี้เดี๋ยวมาดูกันเรื่องไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะคะ แสงสีขาวโคมไฟสวยใสเลยนะคะ ไม่มีบุบยุบลักยิ้มเลยนะคะ กระโปรง อ่ะ ตัวนี้มาดูกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ โคมไฟใสกิ้งเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆกันเลย คมสันเรียบเนียนเลยค่ะ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ ยางแท้นะคะ ปี น่าจะเป็นปี เดี๋ยวผมดูให้แป๊บนึงค่ะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ตัวนี้เป็นยางใหม่เลย ฝั่งคนขับกันก่อนเลย อ่ะ ตัวนี้ เป็นประตูด้านในนะคะ มีตัวน็อตหัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ ตัวนี้ อ่า มีหัวน็อตครบนะคะ พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัย power มีจอให้นะคะ ด้านในเนี่ยกว้างขวางน่าใช้งานมากเลยนะคะ อ่าเบาะเป็นเบาะหนังผสมผ้านะคะตัดเย็บด้วยด้ายสีเทานะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ใช้งานง่ายค่ะสำหรับใครที่อยู่ในกรุงเทพนะคะ รถติดๆเนี่ยคงจะเมื่อยขากันน่าดูถ้าได้เกียร์ออโต้ไปก็น่าจะเบาแรงได้ไปนิดนึงเนาะอ่ะตัวนี้ สำหรับแนนก็อยู่ในกรุงเทพนะคะ ใช้เกียร์ออโต้เหมือนกันค่ะ ตัวนี้ใช้งานง่ายค่ะ ขับเคลื่อนก็ง่ายนะคะ ตัวนี้ อ่านี่จะเป็นด้านในนะคะ มาดูตรงหลังคากันเนาะ หลังคาเนี่ยไม่มี อ่ารอยเจิมรอยอะไรเลยนะคะ นี้ เอออ่า อ่า ตัวนี้มีฉลากเนาะ ฉลากอยู่ครบทุกใบนะคะ ตัวนี้ ฉลากอยู่ครบเสาหัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนเลยเนาะ อ่ะ ตัวนี้ อ่า มาดูที่ประตูด้านหลังเลยนะคะ อ่า ประตูด้านหลังเนี่ยมีลำโพงครบสี่ดอกนะคะ ทั้งสี่ประตูเลย อ่า ตัวนี้ อ่า ข้างหลังเนี่ยกว้างกวางกันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม เบาะตัดเย็บด้วยด้ายสีเทาเนาะ อ่า ตรงนี้ นี่กว้างเลยสำหรับการใช้งาน นั่งในห้องโดยสารนะคะ อ่า ตัวนี้ เออ เดี๋ยวพาไปดูด้านในนะคะ ด้าน ด้านในข้างหลัง อ่า อ่า ด้านหลังนี่ กว้างขวางนะคะ ใส่ของได้เยอะมากๆเลยนะคะ อ่า นี่ สีด้านข้างเนี่ยแห้งสนิทเลยนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะ นี่ อ่า หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ ไม่มีแกะ ไม่มีถอดอะไรเนาะ อ่า ด้านในกว้างมากๆเลยนะคะ เข้าไปนอนได้หลายคนเลยนี่ อ่า รุ่นนี้จะไม่มียางอะไหล่ให้นะคะ อืม นี่ ใหม่ๆเลยค่ะลูกค้า ราคาดีๆเนาะ ท้ายคันนี้นะคะ เป็นเสาอากาศนะคะ นี่ ตัวนี้เป็นเสาอากาศ แล้วก็มีติดสปอยเลอร์หลังนะคะ แล้วก็สเกิร์ตรอบคันนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดู ทางประตู ฝั่งด้านซ้ายนะคะ อ่า นี่เลย ประตูฝั่งด้านซ้ายก็มีลำโพงเนาะ อ่ะ นี่ แล้วก็ อ่า เดี๋ยวไปดูน็อต เออ น็อตเนี่ยอยู่ครบทุกตัวนะคะ ไม่มีขยับหรือถอดนะคะ สีเนี่ยแห้งๆเดิมๆเลย เบาะผ้า อ่ะ ขอโทษทีค่ะ เบาะหนังผสมผ้าเนาะ ตัดเย็บด้วยด้ายสีเทานะคะ สวยๆงามๆแบบนี้เลย น่าใช้งานเป็นจอนะคะ จอ แอล อี ดี อ่า ตรงนี้นะ แล้วก็มีคิ้วกันสาดให้สี่ประตูเลยนี่ มาดูฝั่งโดยสารข้างซ้ายนะคะนี่ กระจกทุกบานนะคะ เป็นบานเป็นบานแท้ของโตโยต้าเนาะทุกบานเลย อันนี้ห้องโดยสารข้างในด้านซ้ายค่ะ อ่ากว้างๆกันเลยค่ะนี้นี่สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะรถ โตโยต้า ยาริส ative เครื่อง หนึ่งจุดสอง Sport คันนี้นะคะ ราคาเพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน นะคะ ใครที่สนใจเนี่ยอ่าทักหาแนนได้เลยนะคะ แนนเพชรยนต์นะคะอ่าเต็นท์รถเราเปิดให้บริการลูกค้าทุกวันเลยนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเข้ามาวันไหนเนี่ยก็จะเจอกับแนนนะคะยังไงนะคะแนนเนี่ยฝากคุณผู้ชมนะคะ ติดตามแนนด้วยนะคะถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ